โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกทีนะครับ เจอกันอีกทีช่องตี้ติ๊กรถมือ2นะครับ วันนี้นะครับมีรถสวยๆนะครับ สภาพเนียนๆกิ๊บๆนะ เอามาให้ชมกันอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นรถที่ทุกคนนะครับ เรียกร้องกันเข้ามาหลายๆคลิปนะครับ ที่พลาดโอกาสไปนะครับ เมื่อคันที่แล้วนะ สภาพนะครับ บอกเลยไม่ต่างจากคันที่แล้วเลยนะครับ วันนี้เราเข้ามาให้หนึ่งคันนะครับ ก็คือเจ้าอัลติสโคโรล่าอัลติสนะครับ 1.6 E เกียร์ธรรมดารถบ้านแท้ 100% มือเดียวป้ายแดงนะครับ ยังไง ไปชมกันเลยนะครับว่าเป็นยังไง โอเคครับ โอเคครับ ก็นะครับมาชมโดยรอบนะครับ รถคันนี้นะครับ สภาพไหนนะครับบอกเลยนะครับ เลขทะเบียนนะครับ ทะเบียนสวยนะครับ 2314 นะครับ ให้ไปเลยนะครับ สภาพสวยๆกิ๊บๆเลย ชุดแต่งรอบคันเลยนะครับผม ตัวนี้นะ นี่นะครับ รถสวยมากๆนะครับผม ให้ดูกันนะครับ รถโดยรวมนะครับ สภาพกิ๊บมากนะครับ ใครที่หารถใช้งานอยู่บอกเลยนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนคันนี้นะ สีนี่บอกเลยนะครับ ให้ไป 90% ขึ้นแน่นอนครับ เงาฉ่ำทั้งคันเหมือนเดิมนะครับ บอกตรงทั้งคันนะครับ มีตำหนินะ แค่ตรงนี้นะครับ นิดเดียวนะครับ ถลอกนะครับ เจ้าของเดิม นะครับ ถลอกแต่แต้มสีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมตัวนี้นะครับ อาจจะมืดหน่อยนะครับแต่บอกเลยนะสีสวยมากนะครับ เงาฉ่ำๆเลยนะครับดิสเบรก4ล้อนะครับ ตัวนี้ไม่พลาดแน่นอนครับ ห้ามพลาดเลย สภาพโดยรวมบอกเลยสวยแน่นอนครับกิ๊บมาก นะครับ นี่นะครับ ให้ดูโดยรอบเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะ ตัวนี้นะครับ มีสปอยเลอร์หลังให้ครบนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับ ไฟสวยๆเลยนะครับ เดิมๆนะครับ สีเดิมบางทั้งคันนะ ตัวนี้ครับ บอกเลย ใครที่หาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับคันนี้ รถสวยมากๆนะครับผม ยังไงอยากให้มาลองชมกันก่อนนะครับผม นี่ครับดูหน้าหล่อๆเลยนะครับผมป้ายทะเบียนสวยด้วยนะครับ ตัวนี้นะ เจ้าของมือเดียวย้ำนะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปชมภายในกันเลยนะครับผม โอเคครับนี่นะครับภายในนะครับเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับไฟเฟยครบหมดนะ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวธรรมดา MT จริงครับ แต่ว่าเป็นตัว E นะครับ ไม่ใช่ตัว J นะ ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับสวยๆเลยแผงประตูเดิมๆเลยนะครับ ผมตัวนี้นะ นี่ครับเบาะนะครับ เดิมๆแน่นๆเลยนะครับ นี่เบาะแน่นๆฟูๆเลยนะครับ ทุกอย่างนะครับ สมบูรณ์มากเบาะฟูนะครับ สะอาดสะอาดเลยนะครับ ตามเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ ตัวนี้นะสวยๆเลยนะครับ ผม นี่นะครับ เกียร์ธรรมดานี่ครับ ไฟฟ้าทั้งคันไม่เคยแก๊สนะครับ บอกเลยนะครับ ตัวนี้นะ สวยมากๆ ช่องแอร์นะครับ สวยกิ๊บเลยนะครับ ผมนี่ คันเกียร์นะครับสวยๆเลยภาพสภาพใหม่ๆเลยนะครับไม่ชมกันจะๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับวิทยุเดิมหมดสวยๆเลยคอนโซลนะครับ ใหม่ๆกิ๊บๆเลยนะครับไม่เคยเจาะไม่เคยแตกหักนะ ตัวนี้นะครับ นี่แผงประตูนะครับสวยๆเลยนะครับ เบาะนะครับสวยมากนะครับเบาะเดิมๆนะครับฟูๆเลยนะครับใหม่ๆเลยนะครับผมนี่ที่เท้าแขนเนี่ยครับใช้งานได้ครบหมดทุกอย่างนะครับกล่องเดิมๆเลยนะครับ คันเกียร์สวยๆเลยเดี๋ยวขออนุญาตนะครับนี่ให้ดูนะครับพรมนะครับตัวนี้ทีเด็ดเลยนะครับเป็นพรมตรงรุ่นจากป้ายแดงเลยนะครับตัวนี้นะ สวยๆเลยนะครับนี่พรมนะครับ ข้างล่างนี่บอกตรงเลยนะครับว่าสวยมากนะครับพื้นสะอาดมากนะครับนี่ สวยกิ๊บเลยนะครับนี่ ขออนุญาตนะครับนี่ให้ดูข้างล่างเลยนะครับนี่ ใช้งานน้อยแน่นอนครับ สวยๆเลยนะครับผม พรมเดิมๆนะครับหายากมากนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวให้ไปชมข้างหลังเลย นะครับ นี่ครับข้างหลังแผงประตูข้างหลังนะครับสวยๆเลยนี่เป็นเงากำมะหยี่สวยๆเลยนะครับผมตัวนี้นะ นี่นะครับ ดูครับนี่ พรมนะครับพรม Toyota Corolla นะครับเอาติดป้ายแดงนะครับตั้งแต่ป้ายแดงยังอยู่สภาพเดิมทบทุกอย่างนะ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆนะครับผมนี่ จากป้ายแดงไงอย่างนั้นเลยนะครับมาจากป้ายแดงอยู่ครบหมดนะครับนี่ครับ สวยมากๆเป็นเกียร์ธรรมดาหายากนะครับบอกเลยนะครับเกียร์ธรรมดาที่จะไม่เคยติดแก๊สและมือเดียวป้ายแดงอย่างนี้หายากมากนะครับ นี่ครับ เพดานสวยมากนะครับ ไฟเฟยใช้งานได้ครบนะครับ นี่ครับ เบาะหมอนสวยมากนะครับผม เบาะเดิมๆฟูๆแน่นๆสะอาดๆเลยนะครับผมตัวนี้นะ สวยๆเลยนะครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับใครที่หาใช้อยู่นะครับบอกเลยว่าสวยมากนี่ครับแผงลำโพงข้างหลังซาวข้างหลังนะครับสวยมากทุกอย่างนะครับสมบูรณ์ทุกอย่าง นะครับเบาะ การผ่านการใช้งานน้อยมากนะครับผมบอกเลยนะครับ นี่ พรมอยู่ครบนี่1 ใน 100นะครับที่จะมีนะครับ ถ้ารักษาไม่ดีนะครับไม่อยู่แน่นอนครับบอกเลยนะครับถ้าเจ้าของเดิมใช้หลายมือนะบอกเลยยังไงก็ไปแน่นอนครับพรมอย่างนี้ไม่มี อยู่สภาพเดิมๆอย่างนี้ให้เห็นแน่นอนครับ นี่อยู่ครบหมดนะครับ ไม่ผิดหวังนะใครให้หารถใช้งานอยู่บอกเลยนะครับคันนี้1 ใน 100 1 ใน 1000คันแน่นอนนะครับผมโอเคครับนี่นะครับเรามาดู ฝั่งนี้อีกนะครับ ด้านหน้าคน นั่งข้างนะครับผม นี่ครับ บอกเลยนะครับสวยจริงๆครับ เกียร์ธรรมดาเป็นเกียร์ธรรมดาที่ขับดีนะครับขับสบายขับนุ่มนะครับ เกียร์เข้านุ่มเหมือนเกียร์รถป้ายแดงเลยครับนุ่มๆเลยนะครับเนี่ย พรมโคโรล่านะครับยังอยู่ครบเลยนี่ครับ ไม่มีบ่อยๆแน่นอนครับสภาพนี้นะครับ ที่เห็นสะท้อนอย่างนี้ไม่ใช่ดำไม่ใช่อะไรนะครับมันเป็นเงานะครับบอกลูกค้าไว้ก่อนนะตัวนี้ครับที่เห็นเป็นอย่างนี้คือแสงสะท้อนดำๆนะครับผมตัวจริงสวยมากนะครับผม นี่ครับ สะอาดเลยกว้างๆนะครับ กว้างขวางมากนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับใครที่หารถใช้งานอยู่นะครับ นี่ผมนะครับสะอาดเลยนะครับนี่ ตรงประตูนี่ซอกเดิมหมดเลยนะครับตุบอกตรงๆเลยนะครับนี่ นะครับน็อตเนิร์ดไม่เคยขยับนะตัวนี้นะครับซอกประตูเดิมหมดนะ รับประกันเลยนะครับว่าสวยจับใจจริงๆคันนี้ครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ นี่นะครับมาดูด้านท้ายกันเลยนะครับว่าสวยไม่สวยนะครับ สภาพนี้บอกเลยนะครับ หาอาจจะมีครับแต่อาจจะหายากหน่อยนะครับสภาพนี้ คงต้องใช้เวลานานนะครับที่จะหาเจอนะผมบอกเลยคันนี้ไม่ต้องหาแล้วครับมาให้และให้ชมให้รับไปซื้อไปใช้กันได้เรียบร้อยครับผมตัวนี้นะนี่ครับหลังเดิมๆเลยนะครับนี่สีเงาๆสวยๆเลยนะครับผม ไล่ไปดูเลยครับนี่ สวยมากนะครับนี่ คานนะครับเดิมๆนะครับนี่รอยองค์รอยอาร์คอยู่ครบนะครับผม นี่นะครับน็อตนะครับสวยๆเลย ฝากระโปรงเดิมนะครับนี่เดิมนะครับ นี่ครับภายในสะอาดสะอาดมาก มากๆนะครับ พรมกุยางอะไรอยู่ครบหมดนะนี่ท้ายรถนะครับให้ชมก่อนมีแสงสะท้อนนิดหน่อยนะครับแต่บอกเลยว่าสวยมากนี่ครับ นี่ครับเดิมๆนะ ท้ายรถเนี่ยนะครับ ยังกับป้ายแดงเลยนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับนี่ ครบทุกอย่างนะครับนี่พรม สะอาดมากนะครับ ให้ดูท้ายนะครับดู เปิดท้ายก่อนนะครับหัวใจหลักเอาติดนะนี่ครับ แผ่นกระดานนะครับยังอยู่ครบตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ ครบสมบูรณ์หมดนะครับนี่ ป้ายแดงเลยนี่นะครับ นี่ครับหัวใจหลักเลย นี่ครับ ไม่เคยแก๊สนะครับบอกเลยนะไม่เคยเจาะไม่เคยแก๊สนะครับ แม่ลงแม่แรงอยู่ครบนะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับแม่ลงแม่แรงอยู่ครบหมดยางไม่เคยถอดเลยมั้งครับนี่ นะครับ นี่สวยๆเลยยางอะไหล่เดิมนะครับ บอกเลยไม่ผิดหวังนะครับ นี่ทุกอย่างครบสมบูรณ์หมด นะครับ ไม่ควรพลาดแน่นอนครับ นี่นะครับมาดูด้านหน้าเครื่องกันนะครับ ว่าสภาพเป็นยังไงนะครับนี่เริ่มจากคานเลยนะครับ คานเดิมๆนะครับอาร์คเอิร์กอยู่คานเดิมหมดนะครับ แผ่นเพจแผ่นอะไรอยู่สติกเกอร์เดิมจากโรงงานอยู่ครบนะครับนี่ครับ ให้ดูเลยเป็น ABS นะครับตัวนี้ ABS ครบนะครับนี่ เบ้าเดิมๆทุกอย่างเดิมหมดนะครับตัวนี้เดิมหมดเลยนะครับ บอกเลยไม่ผิดหวังนะครับ นี่ครับ แก้มเดิมทุกอย่าง นะครับ เดิมหมดนะตัวนี้นะครับมอกอยู่ครบแผ่นเพจอยู่ครบนะครับนี่นะครับ ตรงรุ่นนะครับปี01ป้าย Toyota ป้ายแดงนะครับนี่ แผ่นเพจอยู่ครบหมดนะครับ เครื่องนะครับสวยๆเลยนะครับไม่มีเยิ้มนะ ให้ดูเครื่องก่อนนะครับเดิมๆเลยนะครับไม่เคยยังไม่ได้ล้างไม่เคยล้างห้องเครื่องนะ บอกเลยนะครับ ไม่ต้องล้างนะครับสภาพนี้เจ้าของดูแลดีมากๆนะครับ นี่ครับสวยเดิมหมดไหมครับลองดูให้ชมกันก่อนครับ จะมีแผ่นกันความร้อนนะครับที่ถอดออกไปเพราะว่า สภาพมันฝุ่นเยอะมากนะครับก็ถอดออกไปก่อนนะครับตัวนี้ ฝากระโปรงเดิมนะตัวนี้ครับผม สวยๆเลยนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม ใครที่หาอยู่นะครับป้ายทะเบียนก็สวยนะครับ ใครที่ได้ไปบอกเลยว่าโชคดีแน่นอนป้ายนี้นะครับหายากนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลองขับกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงโอเคครับไป โอเคครับเดี๋ยวเราไปลองขับกันเลยนะครับเดี๋ยวเราให้ชมกันก่อนนะตัวนี้นะครับนี่ กระจกฝั่งขวานะครับนี่ออโต้นะครับเป็นออโต้นะครับใช้งานปกติเลยเนี่ยครับไฟเฟยติดหมดนะครับนี่ฝั่งซ้ายนะครับ นี่ขึ้นลงปกตินะครับผมแล้วฝั่งข้างหลังด้านขวานะครับตัวนี้นะครับนี่ขึ้นลงปกติหมดครบทุกบานนะใช้งานได้จริงนะครับบอกเลยนี่ครับ นี่ไฟเฟยติดครบหมดนะตัวนี้ครับ กระจกข้างนะครับ พับไฟฟ้านะครับนี่ นะครับซ้ายขวาพับไฟฟ้านะครับนี่ นะครับเดี๋ยวเปิดดูนี่ครับพับไฟฟ้า นะครับ กระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้าใช้งานได้ครบสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับบอกเลยแอร์นี่เย็นฉ่ำนะเย็นเจี๊ยบเลยนะครับ บอกเลยคอนโซลนี่สวยมากนะครับรถวิ่งแค่ 178,000 โลนะครับ รถคันนี้บอกเลยนะครับ เจ้าของเดิมดูแลดีมากนะครับเป็นผู้หญิงใช้นะครับโอเค เนี่ยครับเดี๋ยวเราไปลองขับกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงสภาพเป็นยังไงบ้างโอเคครับนี่ครับไปเลยครับรถ ไม่มีรอนะครับไม่อืดไม่อะไรนะครับรถขับดีมากๆนะครับนี่ เดี๋ยวเราไปเอาถนนใหญ่กันเลยนะครับไปโอเคครับ ขับกันนะครับบนถนนใหญ่เลยนะครับลองขับยาวๆดูนะครับว่ารถเป็นยังไงนะครับว่าสมบูรณ์ไหมนะครับนี่ครับออกถนนใหญ่เลยนะครับ บอกเลยเนี่ยแดดร้อนๆเงี้ยแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะตัวนี้ครับนี่ครับ นี่ครับเกียร์นี่เข้านุ่มๆเลยนะนี่ครับ ช่วงลงช่วงล่างขับดีมากนะครับไม่มีดังให้กวนใจนะ นุ่มมากนะครับเกียร์นี่ขับดีคลัตช์นุ่มนะครับเข้าเกียร์นี่ไม่ต้องกุกกักนะครับเข้าได้เลยนะครับเข้านุ่มมากนะครับนี่ขับ นิ่งๆเลยนะครับนุ่มๆเลยตรงๆเลยนะครับศูนย์นะครับผมตัวนี้นะ ขับยาวๆนี่ไม่มีดังไม่มีสายไม่มีร่อนนะครับเดินทางไกลนี่สบายๆเลยนะครับบอกไว้ก่อนเลยนะครับรถคันนี้ขายแค่ 99,000 บาทเท่านั้นนะครับ ที่อื่นผมบอกเลยการันตีเลยว่าแสนขึ้นแน่นอนสภาพนี้ไม่มีแน่นอนครับราคานี้นะครับราคานี้ให้ลูกค้ามาเอาไปใช้กันครับ แล้วราคานี้บอกเลยอย่าต่อผมเลยนะครับเพราะว่าผมคัดรถทุกคันมาให้ลูกค้าเอาไปใช้ดีๆทั้งนั้นนะครับ แล้วราคาเนี่ยบอกตรงไม่แพงแน่นอนครับกับสภาพรถที่เอามาให้ชมให้ดูกันนะครับโอเคครับฝากไว้ด้วยนะครับไป โอเคครับก็สมาชิกได้ดูกันแล้วนะครับ FC ได้ดูแล้วนะครับว่าสภาพรถคันนี้เป็นยังไงนะครับวันนี้เดี๋ยวมาแจ้งรายละเอียดนะครับเป็น Toyota อัลติส Corolla นะครับ Corolla อัลติส นะ 1.6e นะครับเกียร์ธรรมดานะครับตัวนี้นะครับรถปี 2001 นะครับบอดี้เดิมบางทั้งคันนะครับมือเดียวป้ายแดงนะครับไม่เคยติดแก๊สไม่เคยเจาะนะครับรถวิ่งน้อยมาก180,000 กว่าโลเองนะครับตัวนี้นะภายในสวยกิ๊บนะครับสีนี่เงาเกือบทั้งคันเลยมีตำหนิให้นิดเดียวมุมท้ายนะครับแค่นั้นเองครับแต่ว่าไม่มีปัญหาคือถ้าเกิดลูกค้าไม่ซีเรียสนะผมบอกเลยผมเก็บสีแต้มสีให้เรียบร้อยแล้วเป็นรอยแค่ถลอกนิดเดียวนะครับทั้งคันเงาเดิมทุกคันนะครับมีชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันให้นะครับ ช่วงล่างนะครับนุ่มเงียบนะครับไม่มีดังนะครับเลี้ยวเลี้ยวไม่มีดังนะครับผมเกียร์นี่เข้านุ่มหมดนะครับแอร์เย็นนะครับฉ่ำเลยนะครับภาษี67นะครับไม่มีการขาดต่อนะครับ บอกเลยว่าคันนี้ ไม่ควรพลาดแน่นอนครับ ทุกอย่างสมบูรณ์หมดแค่เอาไปใช้อย่างเดียวนะครับก็ตัวนี้บอกเลยนะครับว่า ไม่ควรพลาดนานๆจะมีมาทีนะเป็นรถเกียร์ธรรมดาที่สภาพสมบูรณ์ขนาดนี้นะผมบอกเลยว่าคันนี้1ในพัน1ในร้อยเนี่ยต้องมีคันนี้แน่นอนครับสภาพสวยจับใจเลยนะผมบอกเลย คันนี้เปิดไว้แค่ 99,000 นะครับใครที่สนใจรีบมาจับจองหรือจะให้จัดส่งให้ทั่วประเทศก็ได้นะครับบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านนะครับหรือว่าจะมาดูรถที่สมุทรปราการเทพารักษ์ได้นะครับเบอร์ติดต่อนะครับ 0800733492 ให้ติดต่อบนหัวคลิปนี้เลยนะครับเบอร์โทรผมโดยตรงนะครับบอกเลยว่าอย่าพลาดนะครับคันนี้เป็นคันอีกหนึ่งคันที่สวยมากๆนะครับผมบอกเลยการันตีเลยว่าคันนี้สวยจริงนะครับตัวจริงนี่เงาฉ่ำทั้งคันนะสีนี่เดิมบางนะครับเนี่ยแทบจะไม่มีทำสีเลยนะครับเป็นสังกะสีเลยนะตัวนี้นะครับ รีบมาเอานะครับฝากไว้ด้วยนะครับผมคันนี้ไม่ควรพลาดโอเคครับขอบคุณมากๆนะครับผมที่ติดตามอย่าลืมกด Subscribe นะครับกดติดตามไว้เลยนะครับจะมีรถสวยๆนะครับเข้ามาจะได้เด้งไปหาทุกท่านนะครับทุกท่านจะไม่พลาดกันนะครับฝากไว้ด้วยครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
바람이 불어 그 밤에 잊고 지냈던 조각들이 난 떠올라 순간에 falling down 감추려 애썼던 마음 다 들킬까봐 도망가 버렸지 yeah. 깊은 밤.